1000 ALZ นะ มาดูว่าจะได้อะไรบ้าง มาในเวลาเฉิดฉายละ 1,000 1,000 ALZ หรือว่าจะไปทำ EX ดีวะทำ EX น่าจะดีกว่ามั้งผมว่านะ มาดู 1,000 1,000 M จะได้อะไรมาบ้าง เปิดได้ทีละร้อยนะ ไปร้อยแรก เออ ร้อยของแรกได้ แทมปัสมา 3-4 ใบอะไรวะเนี่ย โอ้โห ผมว่ามีได้โยนลานแน่นอนนะ มา102เนาะไป มันมีอะไรเลยอ่ะอยากจะรู้ ไป เดือดพี่ชายเดือดไปเลย400ละ โอ้ อะไรวะ <laughs> 500 เดี๋ยวจะเปิดให้มัน1,000ก็1,000อ่ะให้มันสุดๆไปเลย ก็คิดซะว่าเราซื้อบัตรดันไว้เนาะซื้อบัตรดันไว้ auto นะแล้วกว่าจะ auto หมดนะ มา600เห็นผมขำแห้งๆเนี่ยน่าจะรู้เลยนะ <laughs> แล้วทำไมมา stack ไม่ได้กูอยากจะรู้จริงเลยเนี่ย ยาทำไมไม่ทำให้ยามัน stack ได้เหรอวะ เหลือ 300M อะ ไป โอ้ คือ epic อีเปิกไม่ออกเลยนะ ผมเปิดไปแล้ว700นะ เปิดได้ทีละ50อ่ะ ไป epic ไม่ออกเลยนะ โอ้ เหลือ250ฮะ อันนี้800แล้วนะ โอ้โห นี่คือกิจกรรมเอายาใช่ไหมนะ <laughs> ยาเนี่ยมันลองมายืน ที่ที่มันคอมแบทก่อนนะ 200M สุดท้าย อีเวนต์ 150สุดท้าย โอ้โห สุดๆไปเลยเสียเวลาทำไมอยู่ ร้อยสุดท้ายละ50สุดท้ายอ่ะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย แทมป้ามา41ใบอ่ะ แทมป้า41ใบอะฮะ ได้ยาเลเวล3 60ขวด เลเวล260ฮะเดี๋ยวเรียงใหม่ก่อนนะ เลเวล1โอ้โหเลเวล1 400ไปเลยพี่ชายยังเดือดไปเลย โอเคนะอันนี้เนี่ย ยาเลเวล1เนี่ยผมเอาไว้กด auto นะ แล้วยานี้ดีมากเลยนะบอกเลยแทบจะใช้ได้เป็นปีเลยนะเนี่ยใช้กดจริงๆตอน auto เนี่ยก็ไม่ได้กดนะเอามากดใช้แค่ตอนอันนี้ฮะ ตอนลงดันมือฮะ โอ้โหเขียวเสวยอย่างเยอะเลยกู <laughs> โอ้โหไม่มานา